นี่เป็น
ลาลาบวช
ลำโพงบลูทูธนะที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม
ลาลาบวชนะ
ทีนี้จะให้เปิดเพลงลูกทุ่งเพลงที่ผมชอบนะมากกว่า
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา
เอาดูดูซิว่าข้างในเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราดูไส้ในกัน อ่าโอเค
อันนี้ป๋าทำเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ป๋าทำลำโพงบลูทูธด้วยเหรอ
โอ้ทำหมดแล้วครับใครสนใจสั่งมาได้ครับ
โอ้โห <laughs> อะดูข้างในอยากดูอยากดูข้างในว่าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมจริงหรือเปล่า นี่
ไข่ตาเลือกเลยอันนี้
นี่นี่สั่งประกอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้อันนี้เอา
คือลำโพงเก่ามันมาใช่ไหมหรือว่าไง
เมื่อตู้ตีใหม่ขึ้นใหม่ครับ
อ๋อ
ตีตู้ใหม่ทำอะไรใหม่
ตีตู้ใหม่ขึ้นใหม่นะฮะ ใส่แบตเตอรี่ลิเธียมทีนี้ จุดประสงค์ที่ทำที่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมคือยังไงป๋าต้องการให้มัน
ก็ ทนเบา
ทนเบา
ใช่แล้วก็หิ้วพกพาสะดวก
อ๋อเออนะอุ้มได้สบายสบายไม่หนัก
เออแล้ว
ไหม
ดูสิครับ
โอ้ไอ้เหี้ยแทนที่จะเอานี่แข่งอันนี้
น้องเขาจะแกะแกะให้ดูครับ
ไอโอโอช่วยตั้งหน่อย
ลงทุนแกะให้ดูเลยครับ ลงทุนแกะให้ดูเลยครับ
เออ
โอ้โห
มา
ออกยัง
อีก อีก
มือมันง่ายท้อง
ไก่ท้องเลยมึงไม่ได้กินไก่นะ
อ๋อ ออกมาแล้วครับ ดูสิข้างในจะมีแบตเตอรี่ลิเธียมกี่โวลต์กี่แอมป์ว้าวว้าวโอ้ย
แวบ
แค่นี้เอง
สวยงามสวยงาม
อ่ะ
โอ้โห ป๋าอธิบายที่เนี่ย
เนี่ยระบบยี่สิบสี่โวลต์
หนึ่งสองสามสี่ฮะ
ยี่สิบสี่โวลต์
ยี่สิบสี่โวลต์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด
ก็ก้อนก้อนมัน สามจุดสอง โวลต์เนี่ยครับเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ อ๋อก้อนเนี่ย
เออก็อนุกรมกัน
อะไรวะเนี่ย
สามสองหกห้าศูนย์
อ๋อ
ก็ สามจุดสอง โวลต์แปด แปดก้อนก็เท่ากับยี่สิบสี่โวลต์
อืม แปดแปดสี่
แปดสาม
แปดสามยี่สิบสี่อ้าว
เออยี่สิบแปดโวลต์เออยี่สิบสี่โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ทีนี้เราต้องการจะเอาสิบสองแอมป์ก็ขนานกันนี่ไงเห็นนะ
อ๋อ ครับขนาน
อ่าอันนี้ขนาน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 ก็เท่ากับ
อันนี้ขนานครับ ขนานขนานขนาน
สอง พี แปดเอส
สองพีครับสองชุด
สิบอ่ายี่สิบสี่โวลต์
เออ
สิบสองแอมป์
ยี่สิบสี่โวลต์สิบสองแอมป์
ใช่ครับ
พลังขับอย่างเมื่อกี้เลยครับ
อ่าตุกตักตุกตักไปนี่แหละ
ตุกตับตุกตับเลยยิ่งเข้ามุมยิ่งโอ้เสียงเพราะ
อ่า
โอ
ทำไม
้
ถ้าจะเกิดเราเอายี่สิบสี่โวลต์เท่ากับเอาแบตเตอรี่ พวกน้ำพวกอะไรต่ออะไรเมื่อกี้เราเท่าไหร่อย่างลูกเนี้ยสิบแอมป์
อ่า ฮะ
อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยสิบแอมป์
อ่า
สิบแอมป์แค่ต้องใช้สองลูกนะ
เหรอ
เออเนี่ย ใช้สองลูกก็ถามว่าหนักไหม
หนักสิ
หนักกว่าเท่าตัว
อ๋อ
แล้วไปใส่อย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วมันใช้เท่าไหร่สิบแอมป์แล้วที่เราบอกว่าแบตใหม่ใช้ได้เท่าไหร่
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คลายประจุได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าจะเปิดได้นานขึ้นฟังเพลงได้นานขึ้น
ถูกต้องและที่สำคัญเบาขึ้น
เบาขึ้นอ๋อ
เออ
อ๋อ
เปิดได้นานขึ้นและเบาขึ้นและที่สำคัญหรูหราหมาเห่า
ครับ ลุ
อ้าวการปล่อยประจุของไอลิเธียมสมมติมันปล่อยได้หนึ่งเท่าตัวอันนี้ผมให้หนึ่งเท่าตัว
<laughs> ครับ ครับ
สิบแอมป์มันปล่อยสิบแอมป์สิบสองแอมป์ปล่อยสิบสองแอมป์
อ่าอันนี้ทำขายไหมเนี่ย
ขายครับ
อันนี้นี่ทำขายไหมทำทำ
โอ้ไม่ไม่ทำอันนี้เราทำไว้ชมครับ
อ๋อทำให้ชมให้ฟัง
ขายขายถ้าใครสนใจเดี๋ยวติดต่อหมอไปก็แล้วกันแต่ตัวนี้เป็นเขาเรียก
อ๋อแล้ว ผม
prototype
บัวตัวไทย
อ่า prototype ในทีมงานของเรา
ต้นแบบ อืม
ทุกอย่าง handmade หมด
handmade
อ่าตัวนี้เป็น prototype ตัวต่อไป
โอ้โห
หรูหรามาเห่ากว่านี้
จริงเหรอ
อ้าวก็ทำไมมันใช้ได้ประมวลบางคนว่าเฮ้ยพลังงานมันไม่ได้จำเป็นจะต้องไปใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับ
อ่าอ่า ครับ
ใช้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เป็นแบตเตอรี่เครื่องเสียงเป็นแบตเตอรี่สปอตไลท์พวกอะไรต่ออะไร
อ๋อ
มันอยู่ในชีวิตจริงของเราเข้าไปทุกวันแล้วครับ
ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนี่นะ
อ่า
อยู่กับชีวิตจริงของพวกเราในทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องครับแล้วเดี๋ยวเรา
อืม
ตอนต่อไปเราไปดูกันเรื่องการใช้เอาลิเธียมมาใช้ในรถ ไม่ว่าจะ
จริงๆเลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นรถกอล์ฟรถสามล้อดิเดี๋ยวเราได้ทดสอบและเดี๋ยวผมจะให้หมอทดสอบหรือจะให้ผมทดสอบ วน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 จริงๆบอร์ดตัวนี้มันใช้งานยี่สิบสี่โวลต์
อ๋อเหรอ
แต่เราอ่ะใช้ผ่าน
อ๋อ
buck ตัวเนี้ย
อ๋อใช้ผ่านบั๊ก
อ่าให้ให้โวลต์มันต่ำลงมา
อ๋อ
อ่าเพราะโดยทั่วไปอ่ะบอร์ดตัวนี้มันเกินยี่สิบสี่โวลต์แล้วบอร์ดมันพัง
อืม
บอร์ดของเครื่องเสียงอะนะ
อืมอืม
เราก็ใช้อะไร เปลี่ยนจากโวลต์สูงให้เป็นโวลต์ต่ำ
ได้แอมเพิ่มป่ะ
แน่นอนอยู่แล้วอ่าประมาณนั้นเลย
<laughs> โอเคโอเค
นี่ บี เอ็ม เอส หมอมาดูก่อนอย่าเพิ่ง
เอาไหน
มานี่มานี่
เห็นบี เอ็ม เอสเนี่ยเออ
นี่ไงนี่ไงอยู่ในนี้เลยเห็นไหม
อ๋อ
จะไม่ว่าเราประกอบกระจอกกระจอกไปได้นะ บี เอ็ม เอส เราก็มีอยู่หมออ่ามีหน้าที่
อ๋อ
อะไร
ควบคุม เอ่อการชาร์จอืม
การชาร์จการการปล่อยประจุต่างๆก็จะผ่านตัวนี้ด้วยมีปัญหาอะไร
การปล่อยประจุ ครับครับ
บี เอ็ม เอส จัดการให้สดก็
อืม
system สุดตัวสุดท้ายแค่นั้นแหละ <laughs>
เออแบตเตอรี่ Manager System
อ่า
มั้ง
maintenance
Maintenance หรืออะไรสักอย่างอะ
อ่าช่างหัวมันอย่าไปสนใจมันว่ามีมีไว้ดีที่สุดครับ
เออ เออ ครับครับ โอเคบ้วนเลยครับนี่บ้วนเลยปา บ้วนเลยครับ โฆษณาจริง เออนะฮะเป็นลำโพงบลูทูธนะครับ พลังงานแบตเตอรี่ลิเธียมครับ ประกอบเองครับประกอบเอง
เสียงดีมากเลยวันนี้ อีกหนึ่งรอบครับผม